เรามาชมอีกหนึ่งรูปแบบกระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ อันนี้จะทำจากใบลานนะครับ สีสันสวยงามครับ มองเผินๆก็จะคล้ายๆกับกระทงเปลือกข้าวโพดนะครับดูครับ แต่ใบลานนี้จะละเอียดสวยงามฝ่านำมาพับเป็นจีบ อันนี้จะเป็นลวดลายสวยงามครับอันนี้เป็นกระทงนกยุงนะครับ การจับกีบสวยงามครับดูครับ นกยุงลำแพน วัสดุธรรมชาติ อันนี้ข้างล่างนี้จะเป็นชามนี้เป็นชานอ้อยนะครับ เป็นชามที่ย่อยสลายได้ สวยงามครับ เป็นหนึ่งไอเดียเก๋ๆนะครับ จากกลุ่มแม่บ้านที่ทำกระทงนะครับ จากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับนำมาส่งที่ปากคลอง สวยงามครับ เป็นไอเดียเก๋มาก เป็นวัสดุธรรมชาติ ใบลานนี้จะหายากนิดนะครับ คล้ายๆกับต้นตาลนะครับ ใบ อันนี้จะเป็นกระทงหงส์นะครับ ข้างล่างก็จะคล้ายๆกัน ตรงนี้จะเป็นชามก็เช่นกันครับ ชามที่ทำจากชานอ้อย ถ้าเราไม่สังเกตมองเผินๆจะคล้ายๆกับที่ทำจากเปลือกข้าวโพดเลย สีการย้อมสีต่างๆ คล้ายๆกันครับ คนทำมีฝีมือมากครับ ดูการเย็บกีบจับจีบนะครับ ใบลานนี่ทำยากนะครับ เพราะว่ามันอาจจะแตกได้ มันไม่เหมือนกับเปลือกข้าวโพดมันจะนิ่ม ก็เป็นอีกหนึ่งกระทงที่ได้รับความนิยมนะครับ ในเทศกาลลอยกระทงปีนี้นะครับ มีผู้คนสนใจนำไปลอยกันเยอะ แข็งแรงครับ ก็ทำแข็งแรงมาก ไปลอยน้ำได้ได้ดีมากครับ เพราะเป็นชามที่ทำจากชานอ้อย เป็นวัสดุเบาครับ สวยงาม ใส่สีต่างๆได้ สีที่ทำนี้ก็จะเป็นสีย้อมใหม่นะครับ ขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชม เดี๋ยวเราจะนำกระทงรูปแบบสวยๆมาให้ชมกันอีกเรื่อยๆ ตลอดเทศกาลลอยกระทงเลยครับ ท่านชมแล้วชอบกดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ